สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวผัดมาใส่ไข่เนาะไปไปเบิ่งกันเลยเนาะนี่ เว้าซะๆอันเนาะ เพราะว่า ข้าวผัดกะ ตอนนี้กำลังสิดังไฟเนาะ เอาไฟมาก่อน ปาด ปาดยางรถ ยางรถถีบ นี่ก็คือข้าว อืม โอ้ โอ้เป็นยังเนาะ น้ำมัน หัวลงสับ นี่เอาไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
น้องสูงลง
อืม นี่ก็คือน้ำมันหอยนี่ แป้งนวด เออ โอ้ย
เอาเมียไม่หันได้แองเขากูเขาแบบเดี๋ยวหันใส่เดี๋ยว
เอาที่เขา
เอาไงกูสะอาดมอที่ตะนั้น
เอาที่เขาครับ
ถ้าเขางานบ่
เว้นเขาใส่น้ำมันลงไปเลย
เขาก็จะทับเพื่อนไปที่โอ้ยน้อยเดียว มันน้อย
ใส่แล้ว
ถ้าเพื่อนใส่ ก็ของบัวที่ตรงนี้มาเอาใส่ก่อน
ใส่ลงน้ำพริก
ข้าวผัดดิจ้ะ ปรุงก่อนไปเก็บผักมาไว้ก่อนมีผักใส่ นี่เขาเบิ่ง ไม่เฮ็ดแต่ที่ไม่ใส่ผักมันปรุงลงแล้วใส่ลูกน้ำซอยแบบนี้แข็ง
อืม
ได้บ่กูจัน ยังบ่ เด้อเด้อ
ตักแล้วตักแล้ว
เด้อตั้งโต๊ะคือกันเนี่ย เก้าเก้าหนึ่ง เออ สองหนึ่งหกหก เออ หกเนี่ย
เฮ้ยอยากจะกัดอ่ะ เขาเห็น
นี่เบอร์เขา อยู่ไอ้ที่อยู่ได้เนาะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ใส่น้อย
ตอนเล็กเป็นนั่นตาบ่เล็กเป็นตาบ่ เขาถามไปดอก หน่อยหน่อย
ยัง อึดบ่คนอื่น
มึงเห็นยัง
ตัก
ตาแซ่บเนาะข้าวผัด
เก้าเก้า
โอ้ยโอ้ย
สองหนึ่ง
เป็นตาแซ่บอีหลีเอากินน้ำหน่อยเด้อ อ๋อ อ๋อนี่ใส่หยังเนี่ย
เฮ็ดสภาบุ
น้ำมันหอยใส่อยู่บ่
ใส่
อยู่ที่ว่าจะบุกกระทะแตกพุ่น
กระทะแตก
สองหนึ่ง หกหก เราเองเขียนนี่เครื่องซื้อเราเอง นะ เราสองตัวมันจะตั้งโตยังวะ
โอ้ยไม่เดียวเลย
ตั้งโตว่าเป็นมือถือเขาก็ใส่ศูนย์สามศูนย์นั่นแหล้ว
กูน้อยแล้วถุงใหญ่นะ
ศูนย์สามศูนย์กู
ถุงใหญ่
ศูนย์สามศูนย์ได้นะ
มาเลยพี่น้อง
เออพวกเขารหัสมันบ่ได้เด้มันบ่เป็นอันนั้น
ร่วมกัน
เจ้าเจ้าได้นะ เข้าไปจะเป็นสู้ติดเลยนะเขาบ่เขารหัสมันบ่ได้ นี่คือดูจากกรุงเทพ มันจะได้
อืม
เออ มันเป็นข้อสี่ได้นะไปพิษช่างมันว่า ไม่ใช่มันสิบ่ติด ไม่บ่เขา
ผักเออ โอ้ยำเม็ดเกลือ
เอาโล ได้จะ เขารหัสเดียว มีกันนะเออ โอ้
น้ำน้ำมันอร่อย โอ้ยังไม่เกลือ มาเลยพี่น้องอืม ไปกันน้องกัน อือฮะแซ่บ มามามา อืม ไปแล้ว เนาะ
Å, det, å, det var helt forferdelig.
สบายดีคลิปนี้ก็จบที่จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านไปบ๊ายบาย